โลกของเรานั้นมีทั้งคนที่เป็นหัวหน้าและคนที่เป็นผู้นำ คนที่เป็นหัวหน้าคือคนที่ถือครองอำนาจ ส่วนคนที่เป็นผู้นำคือคนที่สร้างแรงบันดาลใจ ไม่ว่าใครก็ล้วนอยากเดินตามผู้นำ ไม่ใช่เพราะว่าผู้นำบังคับให้คนอื่นทำตามคำสั่งได้ แต่เป็นเพราะผู้นำสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นลงมือทำด้วยความปรารถนาจากข้างในได้อย่างเต็มใจต่างหากครับ ทักษะสำคัญที่ผู้นำระดับโลกล้วนมีเหมือนกันคือทักษะด้านการสื่อสาร เพราะเขาสามารถสื่อสารความต้องการของตัวเองออกไปได้ สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้าง ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ ผู้พาให้บริษัท Apple ไปสู่จุดที่กลายเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเทคโนโลยี มาร์ติน ลูเทอร์ คิง ผู้ใช้วิธีสันติปลุกใจให้คนทั้งสหรัฐอเมริกาลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมให้กับคนผิวดำ หรือพี่น้องตระกูลไรท์ที่ชักชวนคนธรรมดาให้มาร่วมสร้างเครื่องบินเครื่องแรกของโลกได้สำเร็จครับ เพื่อนๆอาจคิดว่าผู้นำในประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ด้านนี้อยู่แล้ว แต่มีหนังสือเล่มหนึ่งครับ บอกว่าไม่ว่าใครก็สามารถบ่มเพาะความสามารถด้านการสื่อสารขึ้นมาได้ ทั้งหมดเพียงแค่ตั้งต้นจากคำถามที่ถูกต้องครับ ไอติมอ่าน อี พี นี้มาแนะนำเนื้อหาจากหนังสือ Start with Why ทำไมต้องเริ่มต้นด้วยทำไม เขียนโดยไซมอน ซิเนกครับ การจะชักจูงให้ใครสักคนทำตามที่เราต้องการนั้นมีอยู่หลายวิธีเลยครับ สำหรับหัวหน้าที่อยากให้ลูกน้องทำตามคำสั่ง อาจใช้วิธีให้รางวัลหรือให้บทลงโทษ เจ้าของสินค้าที่อยากสร้างยอดขายสูงๆ ก็อาจจะใช้วิธีการขายของตัดราคา หรือจัดโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง โจรปล้นธนาคารอาจใช้วิธีขู่ให้คนกลัว โดยการซุกกล้วยไว้ในกระเป๋าเสื้อเพื่อตบตาว่าเป็นปืน วิธีการข้างต้นเหล่านี้เนี่ยอาจจะได้ผล แต่มันเนี่ยไม่ยั่งยืนครับ และได้ผลแค่ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น การให้รางวัลลูกน้องบ่อยๆ จะทำให้ลูกน้องติดนิสัย เมื่อไหร่ที่ไม่มีรางวัลมาล่อใจ ลูกน้องก็จะไม่มีแรงจูงใจในการทำงาน หรือการเล่นสงครามราคาไปนานๆ เจ้าของกิจการก็มีแต่จะเจ็บตัว โดยที่ลูกค้าไม่เกิดความภักดีต่อแบรนด์ วันไหนที่เลิกลดราคาหรือเลิกจัดโปรโมชั่น ลูกค้าก็พร้อมจะย้ายไปซื้อสินค้าของเจ้าอื่นแทน ในโลกธุรกิจผู้นำที่แท้จริงจะมีลูกค้าให้การสนับสนุนอยู่เสมอ แม้ในยามที่บริษัทเกิดวิกฤต ลูกค้าที่มีความจงรักภักดีต่อแบรนด์เหล่านี้เนี่ยจะไม่สนใจสินค้าของบริษัทอื่น ไม่เสียเวลาหาข้อมูลสินค้าอื่นมาเปรียบเทียบเลยด้วยซ้ำ ผู้นำเหล่านี้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คนด้วยการสร้างแรงบันดาลใจ ผู้เขียนพบว่าผู้นำเหล่านี้เนี่ยล้วนคิดทำและสื่อสารในลักษณะเดียวกัน และผู้เขียนก็ได้นำเสนอแนวคิดวงแหวนทองคำหรือ Golden Circle ที่อธิบายว่าทำไมผู้นำบางคนเนี่ยถึงมีอิทธิพลมหาศาล วงแหวนทองคำเนี่ยประกอบไปด้วยวงกลมซ้อนกันสามชั้น โดยเริ่มต้นจากข้างในออกมาข้างนอกครับ แต่ผู้เขียนเนี่ยอธิบายความหมายของแต่ละวง โดยไล่จากนอกสุดไปหาวงในสุดครับ เริ่มจาก what อะไร วงกลมชั้นนอกสุดหมายถึงองค์กรนั้นเนี่ยทำอะไร ผลิตและขายสินค้าอะไร หรือให้บริการอะไร คำว่าอะไรนี้เนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จนคนในองค์กรเนี่ยสามารถบอกได้ว่าตัวเองเนี่ยมีหน้าที่อะไรในองค์กร How อย่างไร วงกลมชั้นกลางแสดงถึงความแตกต่างที่ทำให้องค์กรโดดเด่นและสามารถเอาชนะใจลูกค้าได้ คำว่าอย่างไรอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเท่ากับคำว่าอะไร ทำให้หลายคนคิดว่าการใส่ความแตกต่างแค่เพียงเล็กๆน้อยๆจะเป็นปัจจัยที่สร้างเอกลักษณ์ได้ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอครับ Why ทำไม วงกลมชั้นในสุดแสดงถึงแก่นแท้ที่หมายถึงจุดมุ่งหมาย เจตนารมณ์ หรือความเชื่อในการทำงาน ตัวอย่างเช่น ทำไมองค์กรนี้ถึงต้องมีอยู่ ทำไมเพื่อนๆถึงลุกจากเตียงไปทำงานทุกเช้า ทำไมคนอื่นถึงต้องใส่ใจสิ่งที่เพื่อนๆทำ องค์กรส่วนใหญ่เลือกนำเสนอ What ให้กับลูกค้า โดยมุ่งแข่งขันกันสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการประเภทเดียวกัน ทำให้เกิดการแข่งขันกันตัดราคา สัดส่วนของกำไรเนี่ยจึงต่ำ บางบริษัทก็อาจจะใส่ How ลงไป โดยการใส่ความแตกต่างลงไปเล็กน้อย ซึ่งอาจจะเรียกความสนใจจากลูกค้าได้แค่ช่วงแรก แต่หากบริษัทอื่นเริ่มทำเหมือนกัน ลูกค้าก็พร้อมที่จะหันไปลองสินค้าของคู่แข่งครับ แต่องค์กรที่ให้ความสำคัญกับ Why ก่อนจะลงมือสร้าง How และ What องค์กรนั้นจะมีแนวทางการดำเนินงานที่ชัดเจน ทำให้สามารถสร้างฐานลูกค้าผู้ซื่อสัตย์ที่เชื่อมั่นในองค์กรนั้น ตัวอย่างขององค์กรที่มี Why แข็งแกร่งก็คือ Apple ซึ่งมีจุดมุ่งหมายอยากให้คนทั่วไปใช้งานคอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น เพราะเขาเชื่อมั่นว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยคือเครื่องมือที่ช่วยให้คนสามารถสร้างสรรค์งานออกมาได้อย่างไร้ข้อจำกัด แต่สมัยนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์จำกัดการใช้งานอยู่แค่เฉพาะกลุ่ม เพราะใช้งานยาก ต้องพิมพ์โค้ดคำสั่งทีละบรรทัดเพื่อสั่งงาน Apple จึงพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่สั่งงานผ่าน จี ยู ไอ โดยผู้ใช้งานสามารถคลิกไอคอนหน้าจอได้เลย ว่าต้องการจะให้คอมพิวเตอร์นั้นทำอะไร โดยไม่จำเป็นที่จะต้องพิมพ์คำสั่งครับ เจตนารมณ์ในการมอบประสบการณ์การใช้งานเทคโนโลยีที่ง่ายดายของ Apple ยังเห็นได้ใน iPod อุปกรณ์ที่ปฏิวัติวิธีการฟังเพลงของคนทั้งโลก ก่อนที่จะมี iPod ถ้าคนสมัยนั้นอยากพกเพลงออกไปฟังนอกบ้าน พวกเขาก็มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า Walkman ของ Sony ที่สามารถเล่นเทปหรือ ซี ดี ได้ แต่เจ้าเครื่องเล่นนี้เนี่ยมีข้อจำกัดเรื่องจำนวนตลับเทปหรือแผ่น ซี ดี ที่สามารถพกติดตัวไปด้วยได้ หากอยากมีเพลงฟังเยอะๆ ก็ต้องพกตลับเทปติดตัวไปด้วยจำนวนมากจนพรุงพรังครับ แล้ว Apple ก็เปิดตัวเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ที่ชื่อว่า iPod ด้วยสโลแกนว่า หนึ่งพัน เพลงในกระเป๋าของคุณ iPod มีความจำภายในตัวเครื่อง ทำให้ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดไฟล์เพลง เอ็ม พี สาม เก็บไว้ในเครื่องได้ คราวนี้ทุกคนก็สามารถพกคลังเพลงมหาศาลติดตัวไปฟังที่ไหนก็ได้แล้วครับ แต่หากพิจารณาแล้ว Apple ไม่ใช่บริษัทเดียวที่นำเสนอเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ในสมัยนั้นเนี่ยมีบริษัทเครื่องเสียงชื่อ Creative Technology ทำเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ออกสู่ตลาดด้วยเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ใจลูกค้า เพราะพวกเขาโฆษณาเครื่องเล่นของตัวเองว่าเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม ขนาดความจุ ห้า จิกะไบต์ ซึ่งมีความหมายเดียวกับ หนึ่งพัน เพลงในกระเป๋าของคุณนั่นแหละครับ ลูกค้าจินตนาการไม่ออกครับว่าความจุ ห้า จิกะไบต์นั้นดีเยี่ยมแค่ไหน แต่หากบอกว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเก็บเพลงไว้ในเครื่องได้มากถึง หนึ่งพัน เพลง ลูกค้าถึงจะเข้าใจว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมีไว้ทำไม จุดแตกต่างคือบริษัท Creative Technology บอกว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเนี่ยคืออะไร ในขณะที่ Apple บอกว่าทำไมเราควรมีผลิตภัณฑ์ของเขาไว้ในครอบครอง ผู้นำที่อยากประสบความสำเร็จต้องนำ Why มาเป็นแรงขับเคลื่อนองค์กร ในหนังสือเล่าถึงพลังของการมี Why ที่ชัดเจน โดยยกตัวอย่างการสร้างเครื่องบินลำแรกของโลก ช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ผู้คนเชื่อว่าชายชาวอเมริกันชื่อซามูเอล เพียพรแลงลีย์จะเป็นนักประดิษฐ์คนแรกที่สามารถสร้างเครื่องบินลำแรกได้สำเร็จ เพราะเขาเนี่ยเพียบพร้อมไปทั้งประสบการณ์ เป็นนักวิชาการที่มีชื่อเสียง ได้รับเงินทุนสนับสนุนจากรัฐบาล จึงสามารถจ่ายค่าจ้างแพงๆ จ้างคนระดับหัวกะทิมาร่วมทีมได้ แต่ซามูเอลเริ่มต้นโครงการสร้างเครื่องบินของเขาด้วย What ครับ เขามองว่าเครื่องบินเป็นวัตถุที่จะพาชื่อของเขาไปจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก เช่นเดียวกับโทมัส เอดิสัน ผู้ที่คิดค้นหลอดไฟฟ้า ขณะเดียวกันก็มีคนอื่นที่อยากประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมาให้สำเร็จเหมือนกัน พวกเขาคือวิลเบอร์และออวิล ไรท์ หรือที่ทั่วโลกรู้จักพวกเขาว่าพี่น้องตระกูลไรท์ครับ วิลเบอร์และออวิลเริ่มต้นโดยไม่ได้รับทุน ไม่ได้รู้จักคนใหญ่คนโต พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นสร้างความฝันของตัวเองด้วยเงินส่วนตัวที่หาได้จากการเปิดร้านจักรยาน สองพี่น้องเริ่มต้นด้วย Why พวกเขารู้ว่าทำไมถึงต้องสร้างเครื่องบิน พวกเขาเชื่อว่าถ้าทำสำเร็จโลกทั้งใบจะเปลี่ยนไป ทุกคนบนโลกจะได้รับประโยชน์จากการมีเครื่องบินใช้ วิลเบอร์และออวิลถ่ายทอดสิ่งที่พวกเขาเชื่อและสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นในชุมชนมาร่วมกันสร้างจุดหมายนี้ให้สำเร็จ ไม่มีใครในทีมของพวกเขาที่เรียนจบมหาวิทยาลัยเลย แต่ทุกคนก็มองเห็นความมุ่งมั่นของทั้งสองพี่น้อง พวกเขาล้มเหลวอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ คนอื่นก็จึงสู้ไปด้วยครับ จนวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม กลางทุ่งกว้างในเมืองคิตตี้ฮอค รัฐนอร์ทแคโรไลนา พี่น้องตระกูลไรท์สามารถทะยานขึ้นท้องฟ้าได้สำเร็จ เครื่องบินของพวกเขาทำความเร็วเท่ากับคนวิ่ง บินอยู่บนอากาศได้นานถึง ห้าสิบเก้า วินาทีที่ความสูง สามสิบหก เมตร ซึ่งนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของเทคโนโลยีการบินที่เปลี่ยนแปลงโลก จนกลายมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ครับ ตอนที่ซามูเอลรู้ว่าเครื่องบินของพี่น้องตระกูลไรท์บินขึ้นฟ้าได้สำเร็จ ซามูเอลก็ล้มเลิกโครงการเครื่องบินของเขาทันที ทั้งที่เขาเนี่ยเพียบพร้อมไปด้วยเงินทุนและบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ แต่เขาก็ไม่คิดที่จะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปช่วยต่อยอดเครื่องบินของพี่น้องตระกูลไรท์ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม นั่นเพราะว่าเป้าหมายของซามูเอลเนี่ยไม่ใช่การสร้างเครื่องบิน แต่เขาต้องการได้รับการยกย่องว่าเป็นคนแรกที่ประดิษฐ์เครื่องบินได้สำเร็จต่างหากครับ ถ้ามีคนอื่นทำสำเร็จตัดหน้าไปแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลที่เขาต้องพยายามอีกต่อไป ทำไม Why ถึงสำคัญ เพราะ Why นั้นสร้างแรงบันดาลใจ ผู้เขียนบอกว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อสิ่งที่คุณทำ แต่พวกเขาซื้อเหตุผลที่คุณทำต่างหากครับ การที่องค์กรมี Why จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ และความเชื่อมั่นจากทางลูกค้าและพนักงานครับ ดึงดูดคนที่ใช่ มนุษย์มีพฤติกรรมเป็นสัตว์สังคม ซึ่งส่งผลให้เราพยายามมองหาความเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มก้อน องค์กรที่สร้าง Why ได้ชัดเจน และตรงใจกับคนกลุ่มนั้น จะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนของกลุ่มสาวกตัวเองได้ เหมือนกับกลุ่มสาวกนักขับมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน หรือกลุ่มสาวกผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง ในโลกที่สินค้าและบริการมีความคล้ายคลึงกัน การมี Why ที่แข็งแกร่งจะทำให้องค์กรโดดเด่นและแตกต่างอย่างแท้จริง ทั้งยังช่วยให้องค์กรสามารถปรับตัวและคิดค้นนวัตกรรมใหม่ได้ โดยไม่ยึดติดกับแค่ what ที่ทำอยู่ในปัจจุบันครับ ผู้เขียนได้ให้ข้อควรระวังเอาไว้ครับ นั่นคือการรักษา Why เอาไว้ให้ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นหนึ่งในความท้าทายของการทำธุรกิจ นานวันเข้า Why ที่มีเนี่ยจะเลือนลาง ซึ่งอาจเกิดได้ตอนที่องค์กรเนี่ยยึดติดกับตัววัดที่อิงตามวัดมากจนเกินไป เช่น ยอดขาย จำนวนผู้ใช้งาน หรือราคาหุ้น โดยที่ตัววัดผลเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับ Why ขององค์กร นานวันเข้า องค์กรก็จะสูญเสีย Why ของตัวเองไปได้ครับ อีกกรณีที่ทำให้ Why เลือนลางไป คือการเปลี่ยนผู้นำองค์กรครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือบริษัท Apple ครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า สตีฟ จ็อบส์ เกิดความขัดแย้งเรื่องอำนาจกับจอห์น สกันลีย์ ซี อี โอ ของบริษัทในขณะนั้น ตอนนั้นคณะกรรมการบริหารของ Apple เข้าข้างจอห์น และได้ลดอำนาจของสตีฟ จ็อบส์ จนเขาเนี่ยไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรได้เลย ซึ่งก็เหมือนเป็นการบีบให้ลาออกไกลๆ จนในที่สุด สตีฟ จ็อบส์ ก็ยอมลาออกจากบริษัท Apple ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนก่อตั้งขึ้นเอง และก็ได้ออกไปก่อตั้งบริษัทใหม่ชื่อว่า Next ช่วงนั้นสถานการณ์ของบริษัท Apple เนี่ยย่ำแย่มากครับ ออกผลิตภัณฑ์อะไรออกมาก็แป๊ก บริษัทดูเหมือนหลงทิศหลงทางไปจากเดิม จนในที่สุด คณะกรรมการบริหารก็ต้องตามตัวสตีฟ จ็อบส์กลับมา โดยการเข้าซื้อบริษัท Next และให้เขาเนี่ยขึ้นมาเป็น ซี อี โอ การที่องค์กรจะยิ่งใหญ่ได้ นอกจากผู้นำต้องมี Why ที่ชัดเจนแล้ว สิ่งที่ผู้นำต้องทำอีกอย่าง ก็คือการสื่อสาร Why ออกมาให้คนทั้งองค์กรเข้าใจได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะเป็นการรักษา Why เอาไว้กับองค์กรได้อย่างยั่งยืนครับ เนื้อหาสำคัญของหนังสือเล่มนี้มีประมาณนี้ครับ ผมสรุปเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญมาให้เพื่อนๆได้ฟัง เนื้อหาส่วนใหญ่ในหนังสือเนี่ยพูดถึงวิธีการดำเนินงานของบริษัทที่ประสบความสำเร็จครับ อารมณ์แบบถอดบทเรียนจากคนที่ประสบความสำเร็จ เช่น บริษัท Apple สายการบิน Southwest Airlines ร้านกาแฟ Starbucks ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยพาเรามองด้านเดียวเกินไปครับ ผู้เขียนเนี่ยเลือกเฉพาะบริษัทที่ประสบความสำเร็จมาเล่า แล้วก็โยงให้เข้ากับคอนเซปต์ของหนังสือ จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ Start with Why อย่างที่นักเขียนบอกก็เป็นได้ครับ และก็ไม่มีอะไรมาการันตีว่าหากผมหรือเพื่อนๆนำคอนเซปต์ในหนังสือเล่มนี้ไปใช้ แล้วจะประสบความสำเร็จตามบริษัท Apple นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังอ่านหนังสือเล่มนี้จบครับสำหรับเพื่อนๆเนี่ยอ่านแล้วก็อาจจะคิดเห็นต่างจากผมก็ได้ หากเพื่อนๆสนใจสามารถหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพิ่มเติมได้ครับ กับหนังสือ Start with Why ทำไมต้องเริ่มต้นด้วยทำไม เขียนโดยไซมอน ซิเนก ตีพิมพ์เป็นภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์วีเลิร์น ราคา สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ สำหรับ อี พี หน้า Aitim จะหยิบหนังสือเล่มไหนมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกนั้น ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ